สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็อยู่กับผม Apao 2020 ในช่วงใหม่ชื่อว่าสารคดีเปา ก็จะมาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เสาร์และอาทิตย์แต่มาแบบ random นะครับ วันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนดูคลิปนี้อย่างสงบกันนะครับ วันนี้จะเป็นตัวอะไรไปดูกันเลย โอเค วันนี้ก็คือสิ่งมีชีวิตหรือสัตว์ที่ผมจะเอามาให้มาดูวันนี้ก็คือวาฬกันนั่นเอง วาฬเป็นสัตว์ที่เป็นไงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในน้ำอยู่มาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วสมัยนั้นพวกเรายังไม่เกิดกันเลย ก่อน 1,900 ก่อนทุกอย่างอ่ะ ก่อนทุกอย่างก่อนมนุษย์ก่อนลิงที่จะวิวัฒนาการกลายเป็นมนุษย์ ก่อนมนุษย์ยุคหินมนุษย์ยุคหินพูดผิด แล้ววาฬเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก ความใหญ่ของคือวาฬที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือวาฬสีน้ำเงิน ความยาวก็ประมาณ 40-50 เมตรนะ ซึ่งวาฬเนี่ยบรรพบุรุษของวาฬก็คือหมู หมูไม่ใช่หมู ไม่ใช่หมูที่มันเป็นตัวสีชมพูที่ชอบอยู่ในโคลนนะ ซึ่งวาฬในเนี้ย ซึ่งหมูตัวเนี้ยจะวิวัฒนาการไปกลายเป็นฮิปโปนะท่านผู้ชม กลายเป็นฮิปโป อ้าวน้องผมมา ขออภัยด้วยนะสำหรับเสียงน้องผมอะก็คือสัตว์ในตระกูลเนี้ยคือวาฬฮิปโป แล้วก็พวกยีราฟเนี่ยมีบรรพบุรุษร่วมกัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอารูปมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปมาให้ดูอีกแป๊บหนึ่งผมจะเล่าต่อแป๊บหนึ่งคือที่มันลงน้ำอ่ะเพราะว่ามันโดนไล่ต้อนจนมุมมันไม่มีทางเลือกมันก็เลยกระโดดลงไปในน้ำนะท่านผู้ชม มันแบบจนมุมจริงๆแล้วอ่ะคือหมดหนทางละหมดหนทางสู้แล้วก็เลยต้องลงไปในน้ำซึ่งรูปของเจ้าพวกหมูล้านปีพวกเนี้ยก็คือที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย ผมไป search ใน Google นะผมไปหาในเน็ตมา ทั้งหมดเนี้ยผมไปหาในเน็ต แล้วผมก็เอามาตัดต่อเอาทำอะไรเอาในมือถือนะเจ้าหมูพวกนี้แหละ แล้วรูปข้างล่างสุด ที่เห็นเป็นวาฬตัวยาวๆ นี่ไม่ใช่มันชื่อว่าบาซิโลซอรัส เป็นวาฬยุคโบราณ ซึ่งตอนนั้นอะตอนที่ขุดค้นพบมันครั้งแรกๆอะเขาเข้าใจผิดว่ามันเป็นไดโนเสาร์จึงตั้งชื่อให้ว่าบาซิโลซอรัส ซึ่งแปลว่าราชาแห่งกิ้งก่าแต่จริงๆมันคือวาฬโบราณชนิดหนึ่ง ซึ่งบาซิโลซอรัสนี่ก็เจอในเกมบ้างนั้นท่านผู้ชม ขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งคือเจอในเกมเกมที่ผมจะแนะยกตัวอย่างก็คือเกม Ark Survival นะ แล้วก็อาหารของวาฬนะท่านผู้ชม ซึ่งวาฬเนี่ยจะมีอาหาร ถ้าสัตว์ไม่กินอาหารมันก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมอาหารของวาฬนี่น่าเหลือเชื่อมากคือสัตว์ตัวเล็กๆที่ อยู่ในภาพก็คือเคยกับกุ้ง เคยกับกุ้งแตกต่างกันยังไง ซึ่งผมจะบอกให้ดูนะเคยเดี๋ยวผมจะพูดเดี๋ยวผมจะให้ดูนะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่าเคยกับกุ้งมันคือตัวอะไร ไม่ใช่ดิเคยมันคือตัวอะไรนะ เคยจะเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก เล็กมาก เล็กกว่ากุ้งอีกด้วยซ้ำ ไม่รู้อะ แต่อาหารของเคยนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เคยเนี่ย มันจะมีรูปเคยจะเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กใช่ แล้วก็มันจะมีรูปที่มันเขียนว่า กุ้งเคยเป็นกุ้งไหม ทางซ้ายก็คือเคยนะ ซ้ายมือคือเคย สีฟ้า ขวามือก็คือกุ้ง แล้วก็อีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็คืออาหารของวาฬอีกชนิดหนึ่งก็คือแพลงก์ตอนนั่นเอง แพลงก์ตอนเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก เล็กมาก ต้องถึงขั้นแบบ จุลินทรีย์อะประมาณจุลินทรีย์ คือต้องใช้ กล้องจุลทรรศน์สุ่ม ไม่ใช่ดิ กล้องจุลทรรศน์ส่องออกมาถึงจะเห็นนะ ซึ่งแพลงก์ตอนจะมีสองประเภทก็คือแพลงก์ตอนพืชและแพลงก์ตอนสัตว์ แพลงก์ตอนสัตว์ก็จะเป็นแพลงก์ตอนที่มีชีวิตแล้ว เป็นแพลงก์ตอนที่แบบจะอยู่สูงสุดในบรรดาแพลงก์ตอนเลย แพลงก์ตอนพืชจะเป็นอาหารของแพลงก์ตอนสัตว์นะ ซึ่งแพลงก์ตอนพวกนี้จะเป็นอาหารของวาฬ นะท่านผู้ชม ก็ เวลาวาฬมันกินสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กพวกเนี้ย มันกินเข้าไปอ่ะ มันจะต้องกลืนน้ำลงไปด้วย กลืนลงไปเยอะเลยแหละ วาฬก็เลยต้องมีรูที่ จะเอาไว้ปล่อยน้ำท่านผู้ชมก็น่าจะเคยเห็นนะวาฬพ่นน้ำอ่ะ ซึ่งวาฬเนี่ยเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ไง กระดูกของวาฬนะท่านผู้ชม กระดูกของวาฬ ดูได้เลยนะท่านผู้ชม แล้ววาฬตรงหางมันอ่ะ มันจะตรงปลายหางมันจะมีกระดูกอันเล็กๆ ก็คือกระดูกที่มันแทบไม่มีประโยชน์เลย คือแบบประโยชน์น้อยมาก เหมือนกระดูกก้นกบเราอ่ะ เดี๋ยวมันก็หาย เดี๋ยวมันก็หายไปเอง ตามกาลเวลานะ เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมันหายไปเอง สำหรับแล้วก็วาฬในสมัยก่อนนานมาก สมัยนั้นมันลิงก็ยังไม่พัฒนามาเป็นมนุษย์ เช่นเคย จะมีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ตามในรูปเลย เป็นฉลามนะท่านผู้ชม ขนาด 15 ประมาณ 15-19 เมตร ตอนแรกผมกะว่าแบบ คือบางคนอะคิดว่าเมกาโลดอนอะยาวเป็นร้อยเป็นพัน ยาว100 เมตร แต่จริงๆไม่ใช่ นักวิทยาศาสตร์เขาได้วัดมันออกมาแล้ว ซึ่งชื่อจริงของเมกาโลดอนเนี่ยก็คือโอโทดัสเมกาโลดอน เป็นสัตว์ในตระกูลฉลาม ชื่อว่าคาชาโลดอน โอเค คือเมกาโลดอน ขนาดประมาณ 15ถึง19 เมตร ผมประมาณว่า 19 เมตร ใหญ่อยู่ พอใหญ่อยู่นะ ซึ่งสมัยนั้นอ่ะ มันจะมีคู่ปรับก็คือลิเวียธานเมวเลีย เรียกง่ายว่าลิเวียธานเป็นสัตว์ที่คล้ายๆกับ วาฬสเปิร์ม แต่ผมไม่มีรูปก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้ววาฬที่สามารถพบได้ในไทยก็จะมีหลายชนิดเลย เช่น วาฬบลูด้า วาฬสีน้ำเงิน วาฬหลังค่อม แต่วาฬบลูด้าเนี่ยผมพอรู้สถานที่ที่จะพาไปดูอยู่นะ ก็คืออ่าวไทยนั่นเอง ซึ่งญาติของวาฬก็มีนะคะ อย่างเช่นวาฬออก้า หรือวาฬเบลูก้านะ ซึ่ง ออก้ากับวาฬเบลูก้าเนี่ย มันไม่ใช่วาฬ มันเป็นโลมา โลมา ออก้า และเบลูก้า เป็น วาฬ อย่างนี้คือผิด โลมากับมันไม่ใช่วาฬอะ คล้ายๆแต่ไม่ใช่ แถมมันฉลาดมาก สามตัวเนี้ยฉลาดมากถึงขั้นคนนำมาฝึกเลย แต่วาฬเบลูก้าผมไม่มีรูป คล้ายๆวาฬสีขาวแหละ อันนี้จะเป็นรูปวาฬนะท่านผู้ชม ก็ผมไม่ค่อย คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะ เดี๋ยวผมจะลงอีกคลิปนึงแล้วกันทำเพลิน นะ อีกคลิปนึงก็สำหรับ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าจะเป็น สัตว์บกหรือสัตว์น้ำก็ไปดูกันได้นะครับ สวัสดีครับ